สวัสดีครับผมชื่อนายสุภเมธนุสนธราชื่อเล่นชื่อบิ๊กมาจากอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ก็เพิ่งปลดจากทหารครับรับราชการทหารมาก็ได้กว่าเดือนกว่าๆแล้วครับก็ได้รับข่าวสารจากเพจ Facebook ของศูนย์สตรีศรีสะเกษครับว่ามีการเปิดอบรม ฝึกตัดผมชายเรียนฟรีครับ ผมก็เลยลองมาสมัครดูครับ คุณครูสอนเข้าใจดีครับสอนตั้งแต่เริ่มหัวหุ่นพื้นฐาน ก่อนให้เราใช้หวีใช้แบตเตอเลี่ยน จนมาฝึกเก็บรายละเอียดออกตัดผม ออกโรงเรียนครับตัดผมออกนอกสถานที่เราก็ได้ประสบการณ์เยอะครับ ก็อยากเชิญชวนคนที่ยังไม่มีอะไรทำหรือว่างงานช่วงโควิดนะครับก็ลองมาสมัครดูครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับแม้แต่บาทเดียวกับข้าว3มื้อฟรีเครื่องใช้ฟรีแล้วก็ที่หลับที่นอนฟรีทุกอย่างครับฟรีแล้วก็ดูแลดีมากครับขอขอบคุณศูนย์สตรีศรีสะเกษครับที่มอบโอกาสดีๆให้แก่ผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคน ที่มีโอกาสได้มาเรียนฟรีเรียนตัดผมฟรีครับ ขอบคุณมากครับผม
สนใจฝึกอาชีพสามารถสมัครได้ฟรี ที่ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดศรีสะเกษ โทร 045-826235